สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พาเข้ามาดูอ้อยศรีสำโรงหนึ่งค่ะ อ่าหลายคนนะคะถามว่าทำไมอ้อยศรีสำโรงปล้องสั้นจัง มาตอบคำถามตรงนี้นะคะก็คืออ้อยทุกชนิดนะคะคุณผู้ชมถ้ามันไม่พอน้ำถ้ามันขาดน้ำนะคะถ้ามันล้างนะคะมันจะปล้องสั้นทุกพันธุ์นะคะไม่ใช่เฉพาะศรีสำโรงนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยเนี่ยค่ะมันคือ ปัญหาหลักของการทำอ้อยนะคะคืออ้อยขาดน้ำ ถามว่าอ้อย ปล้องสั้นอย่างเงี้ยมันดียังไงมันดีตรงที่เราเอาไปทำพันธุ์ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้จำนวนตาที่เยอะ นะคะ อ้อยมันยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ยนะคะมันจะได้จำนวนตาที่เยอะเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเอาไปคั้นน้ำมันก็มีข้อเสียนะคะถ้ามันสั้นอย่างนี้มันไม่ดีนะคะเพราะมันจะข้อมันถี่เกินไปนะคะข้อดีอย่างเดียวคือเอาไปทำพันธุ์นะคะ มันจะดีมากๆถ้าเอาไปทำพันธุ์ค่ะ อ่าโดยโดยที่จริงนะคะลักษณะอ้อยพันธุ์นี้มันไม่ได้ปล้องสั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้ามันขาดน้ำมันจะปล้องสั้นนะคะเป็นเหมือนกันนะคะสุพรรณบุรีห้าสิบก็เป็นนะคะลองดูลองเอาไปทำดูลองปล่อยให้อ้อยไม่พอน้ำดูนะคะแล้วจะรู้ว่ามันปล้องสั้นนะคะไม่ใช่ว่าสั้นเฉพาะศรีสำโรงนะคะโดยลักษณะอ้อยพันธุ์นี้เขาจะมีอ่า ปล้องจะคอดๆแบบนี้แล้วเขาจะปล้องเขาก็จะยืดนะคะ มันมีคลิปที่ทางไร่ได้ลงไว้อยู่นะคะในศรีสำโรงที่มันสวยๆที่ปล้องมันยาวๆแต่ว่าอันเนี้ยมันเจอปัญหาเราเพิ่งวางระบบ วางระบบน้ำหยดไป แต่ก่อนหน้านั้นคือใส่น้ำราดแล้วอ้อยมันไม่โต ปัญหาหลักๆเลยค่ะ อ่าทีนี้ก็เลย ต้องเคลียร์แปลงค่ะคุณผู้ชม ต้องเคลียร์แปลงนะคะ มีอยู่ประมาณไม่เยอะหรอกค่ะในนี้ค่ะถ้าไม่เคลียร์ก็คือไม่ได้นะคะเพราะว่าอ้อยไม่โตแล้วนะคะอ้อยหยุดการเติบโตแล้วมันจะเสียเวลาเฉยๆนะคะเราก็เลยต้องเคลียร์แปลงออกนะคะโดยที่เราจะตัดพันธุ์ออกไปจ้า จะแบ่งให้คุณผู้ชมที่ อ่าเข้ามาจองไว้นะคะก็เลยมาถ่ายทำให้ดูเป็นทุกพันธุ์นะคะไม่ใช่เฉพาะศรีสำโรงหนึ่งนะคะอ้อยพันธุ์นี้นะคะถ้ามันไม่มีจุดเด่นถ้ามันไม่อ่าดีจริงนะคะ กรมวิชาการเกษตรเขาจะไม่รับรองนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มีอ้อยรอรับรองอีกเยอะแยะนะคะ แต่ถ้าอ้อยถ้าเราทำแล้วมันขาดน้ำก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะมันไม่โต ทุกพันธุ์นั่นแหละค่ะไม่ใช่เฉพาะศรีสำโรงนะคะบางคนก็บอกว่าศรีสำโรงมันปล้องสั้นมันข้อถี่นะคะมันอยู่ที่การให้น้ำเดี๋ยวจะทำให้ดูแปลงที่อยู่หน้าบ้านนะคะว่าอ้อยที่ให้น้ำสม่ำเสมอ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะทำให้เห็นนะคะว่ามันสวยนะคะ อย่าตัดสินเพียงเพราะว่าตัวเองทำแล้วมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนอ่า สิ่งที่เขาค้นคว้าวิจัยมานะคะเพราะว่ามันมีหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยนะคะเราต้องดูที่ตัวเราเองด้วยว่าเราดูแลเขาดีแค่ไหนนะคะ อันนี้คือมันไม่ยอมกินอาหารแล้วค่ะคือ อยู่ที่เรานี่แหละค่ะดูแลไม่ดีนะคะหลักๆคือขาดน้ำ ก็เราเราก็เลยจะเคลียร์ออกนะคะจะเคลียร์ออกจะเอาตอเลยนะคะทีนี้ จะให้ดู ตาคือตาเขาจะ สวยมาก โอ้ยขายค่ะไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเข้ามาด้วย ทุกคนดูว่า ขนยาวมากเลยนะคะเนี่ยดู อันนี้คือกาบใบที่จะร่วงแล้วนะ นี่ค่ะให้ดูนะคะเนี่ยสีสำโรงหนึ่ง เนี่ยค่ะ ต้นหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ ได้ไม่ถึงสองท่อนประมาณสองท่อน สองท่อนสามท่อนไม่เกินนี้ค่ะบางต้นก็อาจจะได้แค่ท่อนเดียวนะคะเพราะว่าอ้อยไม่กินอาหารแล้วนะคะเราต้องตัดออกก่อนแล้วเราจะทำตอใหม่นะคะคุณผู้ชม ปัญหาของคนทำอ้อยนะคะต้นน้ำนะคะเจอปัญหามากมาย ไม่ใช่ว่าอ่าอยู่ดีๆแล้วได้ขายเลยนะคะมันต้องผลิตขึ้นมาก่อนนะคะกว่าจะได้ขายนี่ใช้เวลาเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างอะคุณ หลังจากที่สำรวจแล้วเป็นยังไงบ้างอะ ฮะ อ้าวไม่พูดอ่ะ คนทำอ้อยยังไง
โละเลยโละเลย
<laughs> ต้องรื้อค่ะคุณผู้ชมต้องรื้อต้องตัดออกให้หมดค่ะ ต้องตัดออกให้หมดเลยนะคะ โละเลยเดี๋ยวเอาหน่อใหม่เอาหน่อใหม่เอาตอใหม่ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ ทำอ้อยนะคะถ้าเจอปัญหาต้นแม่ต้นหลักก็ตัดออกค่ะเราก็เอาลูกค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะกว่าจะเป็นอ้อยค่ะยากลำบากแสนเข็ญเหลือเกิน หลักๆคือน้ำค่ะ ของเราดีตรงที่ว่าเราจะไม่เจอปัญหาพวกหนอนกอเยอะค่ะ คือจะมีบ้างแต่ก็ไม่เยอะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่แบบว่ามันไม่ได้ลงทุกลำ ถ้าไม่เด็ดถ้าไม่ดีนะคะ จะไม่มีการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ คุณผู้ชมคิดดูว่าสุพรรณบุรีห้าสิบน่ะรับรองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วเพิ่งมีพันธุ์อ้อยที่มารับรองอีกอ่ะเป็นศรีสำโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งผ่านานมากกว่าจะมีการรับรองแต่ละพันธุ์นะคะ กว่าจะผ่านการวิจัยกว่าจะผ่านการทดลองมานะคะ อันเนี้ยอ้อยพันธุ์เนี้ยมันก็ดีตรงที่ว่ามันเคี้ยวได้คั้นน้ำได้นะคะ มันทำอ้อยควันได้เพราะว่ามันกรอบค่ะ ทุกพันธุ์อ้อยทุกพันธุ์นะคะ ดีแตกต่างกันนะคะ จะเอามาเปรียบเทียบกันว่าอ้อยพันธุ์นั้นเด่นกว่าพันธุ์นี้พันธุ์นี้ดีกว่าพันธุ์นั้นนี่มันมัน มันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละพันธุ์มันก็ดีแตกต่างกันไป คุณลักษณะเด่นของแต่ละพันธุ์มันก็ต่างกันค่ะ ลักษณะใบลักษณะ ต้นของศรีสำโรงนะคะ เดี๋ยวแปลงนี้เราจะเคลียร์แปลงนะคะ เราจะเคลียร์แปลงเดี๋ยวเราจะทำใหม่ เพราะว่าระบบน้ำเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำสวยๆให้ดูค่ะ อันนี้คือผิดพลาดไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับต้นน้ำนะคะ นี่ค่ะคนทำอ้อยค่ะ ตาอย่างสวยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเราจะปล่อยไว้มันก็ปล่อยไว้ได้ค่ะ แต่คือมันจะเสียเวลาเราทำเอาหน่อใหม่มันจะมันจะดีกว่าแล้วมันจะง่ายกว่านะคะ ถ้าเรามารอเอา ต้นเก่าอย่างเงี้ยมันมันไม่โอเคแล้วนะคะ เอาหน่อใหม่ดีกว่าเนาะ นี่แหละค่ะ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ จะเริ่มตัดบ่ายนี้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ